สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพญเดงง่วงงามเมื่อเก่าแหละครับพี่น้องช่องเดชาอีสานพาเลาะครับวันนี้ก็ ว่าสิพาพี่พน้องมาจากหูจักกับยาสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งครับ หลังจากที่พญเดก็ เสนอสมุนไพรเกี่ยวกับสุภาพบุรุษไปแล้วครับปลาไหลเผือกวันนี้ก็ สินำเสนอเกี่ยวกับยาสมุนไพรเกี่ยวกับผู้หญิงผู้หญิงครับสุภาพสตรี มาเบิ่งครับนี่ พี่น้องมาเบิ่งต้นนี้ นี่คือต้นสมุนไพรที่พญเดช นำเสนอครับนี่ต้นรากสามสิบครับนี่ ภาษาภาคกลางเหมือนต้นรากสามสิบ ทางบ้านพญเดชเอิ้นว่าผักชีช้างครับนี่ลักษณะของใบมันมาเบิ่งใบมันลักษณะแบบนี้แหละ หน่วยนานี้เป็นหนาฝนครับมันก็ เป็นใบแตกอ่อนแล้วครับ ขันเวลาสิขุดเอาไปใส่ประโยชน์ก็ เอาหัวมันนะครับมันจะมีรากอยู่ข้างล่างนี่แหละพญเดชไม่ได้ก้นดอกว่านานี่มันเป็นหนาฝน มันจะเป็น หากบางงามคันสำหรับสมุนไพรตัวนี้ต้องก้นช่วงหนาแล้งนะครับมันจะสิมีรากดี หนาแล้งจังขุดเอาไปใส่ประโยชน์ ก็สรรพคุณทางยาก็ เกี่ยวกับสุภาพสตรีนะครับ แก้ตกขาวหมาดขาวเจ็บปวดท้องประจำเดือนนี่ครับ รักษาได้ครับ มดลูกอักเสบ นี่แหละครับสรรพคุณของมัน ที่แน่ๆก็คือ หมาดขาวตกขาวมดลูกอักเสบนี่แหละครับ เจ็บท้องน้อยนี่แหละเวลาเป็นเมี้ยนเป็นประจำเดือน นี่แหละครับสมุนไพรดีๆลำโบราณ สืบทอดมากอะ เอาหัวมันนะครับเอารากมันไปใส่ประโยชน์ ต้นรากสามสิบเพิ่นว่า เป็น ยาบำรุงยารักษา สุภาพสตรีครับแต่คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับพญเดก็นำเสนอเกี่ยวกับยาสมุนไพรเกี่ยวกับสุภาพสตรี คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พญเดด้วยนะครับสวัสดีครับ